กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันจะมานำเสนอการพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับหลักกฎหมายอาญาค่ะ เสนออาจารย์ธนวัฒน์ พิสิทธิ์จินดา ความหมายคุณธรรมหมายถึงหลักของความดีความงาม ความถูกต้องซึ่งจะแสดงออกมาโดยการกระทำทางกายวาจาและจิตใจของแต่ละบุคคล ซึ่งเป็นหลักประจำใจในการประพฤติปฏิบัติจนเกิดเป็นนิสัยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตนเองผู้อื่นและสังคมให้เกิดความรักสามัคคีความอบอุ่นมั่นคงในชีวิต จริยธรรมหมายถึง คุณสมบัติทางความประพฤติที่สังคมมุ่งหวังให้คนในสังคมนั้นประพฤติมีความถูกต้องในความประพฤติมีเสรีภาพภายในขอบเขตของมโนธรรม เป็นหน้าที่ที่สมาชิกในสังคมพึงประพฤติปฏิบัติ ต่อตนเองต่อผู้อื่น และต่อสังคม ทั้งนี้เพื่อก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นในสังคม การที่จะปฏิบัติให้เป็นไปเช่นนั้นได้ ผู้ปฏิบัติจะต้องรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด ข้อ หนึ่ง ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมจริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต ยกตัวอย่างมาตรา สองเจ็ดหนึ่ง ผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใดๆ ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ หรือปริมาณแห่งของนั้น อันเป็นเท็จ ถ้าการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วิเคราะห์ คือการกระทำให้หลงเชื่อโดยวิธีการใดๆ โดยมิได้จำกัดว่าต้องเป็นการหลอกลวงด้วยการแสดงความเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง แม้เป็นการหลอกล่อหลอกลวงด้วยการแสดงความเห็นโอ้อวดหรือให้คำมั่นสัญญา เป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ในอนาคต ถ้าการกระทำนั้นมุ่งก่อให้เกิดความเข้าใจเข้าใจผิด สอง ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ยกตัวอย่างมาตรา หนึ่งสองหก ผู้ใดได้รับมอบหมายจากรัฐ ให้กระทำกิจการของรัฐกับรัฐบาลต่างประเทศ ถ้าถ้าและโดยทุจริตไม่ปฏิบัติการตามที่ได้รับมอบหมาย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี วิเคราะห์ คือการไม่รับผิดชอบต่อตนเอง ในหน้าที่ที่ต้องกระทำ ไม่ปฏิบัติตามที่ได้รับมอบหมาย ถือว่าไม่มีวินัย และไม่รับผิดชอบต่อสังคมในการทำงานให้รัฐกับรัฐต่างประเทศ ทำให้ต้องมีการลงโทษเกิดขึ้น สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ยกตัวอย่างมาตรา สองห้า วรรคหนึ่ง ผู้ต้องโทษกักขังในสถานที่ซึ่งกำหนดจะได้รับการเลี้ยงดูจากสถานที่นั้น แต่ภายใต้ข้อบังคับของสถานที่ ผู้ต้องโทษกักขังมีสิทธิที่จะรับอาหารจากภายนอกโดยค่าใช้จ่ายของตนเอง ใช้เสื้อผ้าของตนเอง ได้รับการเยี่ยมอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง และรับและส่งจดหมายได้ ผู้ต้องวรรคสอง ผู้ต้องโทษกักขังจะต้องทำงานตามระเบียบ ข้อบังคับ และวินัย ถ้าผู้ต้องโทษกักขังประสงค์จะทำงานอย่างอื่น ก็ให้อนุญาตให้เลือกทำตามประเภทงานที่ตนสมัคร แต่ต้องไม่ขัดต่อระเบียบ ข้อบังคับ วินัย หรือความปลอดภัยของสถานที่นั้น วิเคราะห์ ในมาตรานี้ผู้ต้องโทษกักขังต้องปฏิบัติตามข้อบังคับในสถานที่กักขัง ซึ่งหมายถึงการเป็นผู้ตามที่ดี สามารถอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ ผู้ต้องโทษกักขังต้องเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆในสถานที่กักขังนั้น ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้